ไม่ได้ไปนอนสีกปลาแดกน้ำกัน ปลาร้าเป็นปลาร้า ปลากระดี่ตัวเล็กๆนะครับนะเดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบทรงเครื่องนะครับใส่เครื่องใส่หยางก่อนหน้านี้เราใส่อันนี้ไป ผงชูรสนะครับปลาจะมีความเค็มๆแล้วก็ใส่มะนาวเข้าไปนะครับ จะกินอะไรง่ายๆวันนี้ จริงๆแล้วปลาร้าเราไปหั่นแบบเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำก็ได้แต่ว่าวันนี้เราอยากกินเป็นตัวแบบนี้นะครับ อืม อืม ดี กระเทียมต่อด้วยหอมแดง อืม อืม อร่อย อืม นางจะมีก้างให้ระวังก้างเคี้ยวละเอียด อืม ปลาร้าอยู่ในมะเขือ อืม อืม 嗯，好吃。嗯，哦。เดี๋ยวจัดการต่อนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะ记得关注给我的小红心，谢谢。